เร็ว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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย ขึ้นบ้านเร็ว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 ไปไหนไม่เอาไอ้มอมมัน ไม่เอาไอ้มอมมันเดี๋ยวไอ้มอมกัด เดี๋ยวไอ้มอมกัด เฮ้ย เดี๋ยวมอมกัดนะไอ้มอมมันยิ่งนั่นอยู่ มอมไปมอมไป มอมไป มันเปื้อนเนี่ย เปื้อนนะ เปื้อนนะเปื้อนเปื้อน จะไปไหนเล่า จะไปไหน จะขึ้นไปทำอะไร มันดื้อ
เป็นไรใส่เสื้อ
ร้ายจริงๆเลย ดื้อโอ้โหดื้อจัดเลยวะ
ลงตรงนี้นะ
กลับบ้านเราเถอะ
เนี่ยจะกิน
มันเปื้อนมันอร่อยที่ไหนแล้ว
อร่อย มันหวาน น้ำอ่างนี่หวาน ไอ้มอมก็ชอบ
ใครก็ชอบเนาะ
ลงป่ะลงตรงนี้อุ้มลงตรงนี้นะมา
ไปลงไปให้พ่ออุ้มลงโอ้โหโอ้โหอ่ะอึบอึบโอ้ยโอ้ย
อุ้มลง
เนาะ ยังอีกมันเปื้อนไหมเนี่ยอุ้มลงตรงนี้เปื้อนมึงยังจะมา เออ เออ